สวัสดีครับ ผมช่างหม่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ให้ดูการทำงานของคาร์บูเรเตอร์กับ ระบบหัวฉีด กับเครื่องยนต์ที่เป็น4จังหวะหรือว่าเครื่องยนต์เบนซินนะครับ อันนี้ผมเอาของมอไซค์มาให้ดูนะครับ หลักการคล้ายๆกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของ คาร์บูเรเตอร์ก่อนแล้วกันครับ นี่ครับผม อันนี้คือลิ้นปิดเปิดนะครับผม หรือว่าเขาเรียกกันว่าลิ้นผีเสื้อนะครับ อันนี้ทำหน้าที่ไว้ เวลาโช้คน้ำมันนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลิ้นที่ไว้สำหรับเร่งเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ จะมีสปริงดันกลับนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวไว้สำหรับตั้งรอบนะครับ รอบเดินเบาครับ อันนี้ก็จะไว้สำหรับจูนน้ำมันนะครับผม หนาบางนะครับ ต่อไปเรามาดูการทำงานของ คาร์บูเรเตอร์กันดีกว่านะครับผม น้ำมันจะเข้าตรงนี้นะครับ ใส่เป็นแนวนี้ก็ได้ครับ น้ำมันจะเข้าตรงนี้นะครับผม น้ำมันจะอยู่ใน ห้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีรูที่ให้น้ำมัน ขึ้นมาฉีดขึ้นมาหาเครื่องยนต์นะครับ สังเกตเห็นรูไหมครับผม นี่ครับจะมีรูอยู่ครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ นี่ครับเห็นรูไหมครับผมนี่ครับรูข้างในนี่นะครับ หลักการทำงานของคาร์บูเรเตอร์คือใช้เครื่องยนต์ ดูดอากาศนะครับผม พอดูดอากาศเข้าไปปุ๊บอากาศ ก็จะเข้าไป ข้างในนะครับผมเข้าไปในหม้อนี้แล้วก็ดูดแล้วก็ฉีดออกมานะครับ ฉีดออกมาเข้าเครื่องยนต์นะครับผม ถ้าเราเปิดอากาศเยอะน้ำมันมีแรงดูดเยอะจากเครื่องยนต์ก็จะฉีดน้ำมันเยอะ การทำงานของคาร์บูเรเตอร์ก็คือ ถ้ายิ่งเปิดอากาศเยอะ เครื่องยนต์ดูดอากาศได้เยอะก็จะดูดน้ำมันเข้าไปเยอะตามรอบของเครื่องยนต์นะครับผม แต่คาร์บูเรเตอร์มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับผม ข้อดีคือดูแลบำรุงรักษาง่ายครับ ถ้ามีปัญหาก็ถอดมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปแล้วก็ สามารถใช้งานได้ต่อครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่หลวมหรือว่าอากาศเย็นนะครับผม เพราะว่าคาร์บูเรเตอร์นี้จะจ่ายน้ำมัน เท่ากันตลอดนะครับผมไม่มีการจะมาจะฉีดหนาบางเหมือนระบบหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของโช้คนะครับผม นี่ครับอันนี้คือลิ้นผีเสื้อที่จะปิดนะครับถ้าไม่โช้คลิ้นจะเปิดแบบนี้นะครับผม เปิดอากาศโล่งเลยเพื่อจะผ่านไปหาลิ้นผีเสื้อข้างหลังครับเป็นลิ้นเร่งนะครับ แต่เวลาจะโช้คลิ้นตรงนี้จะปิดครับ แล้วอากาศจะวิ่งผ่านรูตรงนี้ครับผมพอ เครื่องยนต์วิ่ง ทำงานอากาศผ่านรูนี้ทำให้อากาศน้อย ทำให้น้ำมันที่ฉีดไปเยอะกว่า ทำให้น้ำมันหนาในช่วงเครื่องยนต์เย็นนะครับ จะทำให้เครื่องยนต์ติดง่ายพอเครื่องยนต์ติดปุ๊บ โช้คก็จะกลับมาเป็นแบบนี้ครับ เพื่ออากาศจะผ่านรูนี้เข้าไปนะครับผม ผ่านรูนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็จะมาฉีดหลังลิ้นผีเสื้อ ลิ้นเร่งนะครับลิ้นที่ทำลิ้นหลักนะครับผม อยู่ที่เราเร่งเยอะก็จะฉีดน้ำมันเยอะก็อยู่ที่อากาศการดูดของเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับการทำงานของคาร์บูเรเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของหัวฉีดกันบ้างครับ อันนี้การทำงานของหัวฉีดนะครับผม ก็จะมีลิ้นปิดเปิดเหมือนกันครับเพราะว่าเครื่องยนต์ เบนซินหรือเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับก็จะใช้ อากาศเป็นตัว เร่งรอบนะครับผมอากาศเยอะ รอบก็จะขึ้นตามแรงดันอากาศนะครับนี่ครับ จะมีลิ้นเร่งเหมือนกันเลยครับผมนี่ไว้ปิดเปิดอากาศนะครับสำหรับฝั่งไอดีนะครับ แต่จะไม่มีชุดน้ำมันอะไรให้เป็นการดูดนะครับเพราะว่า หัวฉีดน้ำมันจะเข้าที่นี่ครับ นี่ครับท่อหัวฉีดนี่คือหัวฉีดนะครับ หัวฉีดก็จะมีปั๊มติ๊กส่งแรงดันมาที่นี่ก่อนครับที่หัวฉีดนะครับส่งแรงดันมา แล้วก็จะมีกล่องควบคุมหัวฉีดตัวนี้ครับจะฉีดจังหวะที่ เครื่องยนต์กำลังจะดูดนะครับผมจังหวะที่ลูกสูบลงสุด มันก็จะสั่งให้ฉีดน้ำมันนะครับนี่ครับรูน้ำมันออกครับผมนี่ครับรูเล็กๆนี่ครับผม ของหัวฉีดนะครับ ข้อดีของหัวฉีดคือไม่ว่าเครื่องร้อนหรือเครื่องเย็นก็สตาร์ทติดง่ายครับ ดูนะครับหัวฉีดจะไม่มีโชกน้ำมันนะครับ ไม่มีนะครับอันนี้ก็คือตัวปรับเดินเบานะครับ อันนี้คือแมปลิ้นเร่งนะครับผมไว้คำนวณในการฉีดน้ำมันเข้าไปที่กล่อง ECM นะครับผม อันนี้ก็จะสั่งจากกล่อง ECM เหมือนกันนะครับ ข้อดีของหัวฉีดครับ เครื่องยนต์จะมีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์กว่า เพราะว่าจะมีเซ็นเซอร์ต่างๆสั่งฉีดน้ำมันถ้าเครื่องยนต์ร้อนจะสั่งฉีดน้ำมันบางลงครับถ้าเครื่องยนต์ อากาศเย็นจะสั่งฉีดน้ำมันหนาเพื่อให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายครับ นะครับหัวฉีดก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับผมก็มีกล่องควบคุมมา การฉีดน้ำมันก็จะแม่นยำกว่าคาร์บูเรเตอร์นะครับ ถึงเครื่องยนต์หลวมขนาดไหนก็ยังสามารถ เครื่องยนต์ก็ยังสามารถสตาร์ทติดได้นะครับเพราะว่ามันใช้หลักการของการฉีดน้ำมัน โดยการใช้ปั๊มติ๊กนะครับดันน้ำมันอยู่ตลอดแต่ถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์ เครื่องยนต์หลวมเมื่อไหร่แรงดูดของเครื่องยนต์น้อย ก็จะทำให้การดูดน้ำมันน้อยเช่นกันครับทำให้เครื่องยนต์เดินสะดุดบ้างติดยากบ้างประมาณนี้ครับผม ก็ผมทำคลิปให้ดูก็ประมาณนี้ครับผมเลยเอาคาร์บูเรเตอร์แบบลิ้นผีเสื้อมาครับจะได้เทียบกันดูมันแบบง่ายๆครับ ว่าการทำงานของคาร์บูเรเตอร์กับ หัวฉีดทำงานกันแบบไหนนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ฝากกด หัวใจกดไลค์กดแชร์บ้างนะครับให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ